I got a bottle of Patron and some lights off.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ตั้งข้อหาแล้ว FA เอาผิด Man United เกมเจ๊าเชลซีล่าสุดนะครับสมาคมฟุตบอล FA ประกาศตั้งข้อหาทีม Manchester United แล้วหลังนักเตะแสดงพฤติกรรมที่ย่ำแย่ต่อสจวตแอตเวลนะครับผู้ตัดสินในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเสมอกับเชลซี1-1 ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า1แต้มกลับบ้านได้อย่างเฉียดฉิวนะครับจากลูก6ในช่วงทดเวลาของกาเซมิโร่สตาร์ทีมชาติบราซิลหลังเสียลูกโทษให้กับเจ้าบ้านในนาทีที่ 87 โดยจอร์จินโญ่สังหารไม่พลาดอย่างไรก็ดีนะครับในเกมนี้ที่ปีศาจแดงเสียลูกโทษเนื่องจากสกอตต์แม็กโทมิเนกองกลางซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนคริสเตียนอิริกเซนในนาทีที่ 80 ได้เข้าไปโอบอามันโดโบย่าในกรอบเขตโทษนั้นดาวเตะทีมเยือนไม่เห็นด้วยกับการตัดสินและพากันเข้าไปประท้วงท่านเปาจนกระทั่งถูก FA ตั้งข้อหานะครับในเกมนี้โดยได้รับเวลาให้ตัดสินใจจนถึงวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคมสโมสรจะต้องรับผิดชอบด้วยการทำให้แน่ใจว่าผู้บริหารและนักเตะเจ้าหน้าที่พนักงานและตัวแทนจะกระทำตัวให้อยู่ในกรอบทุกเกมและไม่ใช้วาจาหรือพฤติกรรมในทางที่ไม่เหมาะสมรุนแรงข่มขู่ดูหมิ่นหรือยั่วยุสมาคมฟุตบอล FA แถลงเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมต่อการละเมิดกฎข้อ E20.1 ของนักเตะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับงานเข้าอีกแล้วนะครับสำหรับนักเตะปีศาจแดงของเรา2 บิ๊กทีมพรีเมียร์ลีกท้าชนชิงคว้าตัวแฟรงกี้เดยองตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ 2 บิ๊กทีมแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวพร้อมเดินหน้าศึกนอกสนามในการคว้าตัวแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์จากบาร์เซโลนาในลาลิกาสเปนเข้ามาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ตามรายงานจาก ESPN นะครับโดยรายงานนี้ชี้ว่าเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือ 2 สโมสรดังกล่าวที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอให้กับบาร์เซโลนาและมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์พิจารณาหากเจ้าตัวต้องการบอกลาถิ่นคัมป์นูในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เมื่อเจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากอย่างที่ต้องการหลังจากปฏิเสธการถูกขายออกจากทีมเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีเดยองเป็นหนึ่งในเป้าหมายเบอร์ต้นๆหลังพวกเขาได้เอริกเทนฮากคุมทัพถึงขนาดที่มีกระแสข่าวว่าบาร์เซโลนาได้ตอบรับข้อเสนอมูลค่า 85 ล้านยูโรจากปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามมาด้วยการเดินหน้าของสิงห์บลูในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่จนแล้วจนรอดกองกลางวัย 25 ปีก็ยังคงค้าแข้งอยู่กับถิ่นคัมป์นูต่อไปแต่สถานการณ์หลังเปิดฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับเจ้าตัวเพิ่งออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในทีมของชาบี้เอเนเดสไปเพียง 5 นัดเท่านั้นเมื่อรวมทุกรายการโดยทีมยังเสี่ยงที่จะถูกเขี่ยตกรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งยิ่งจะทำให้สถานการณ์การเงินของพวกเขารัดตัวมากยิ่งขึ้นจนมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะต้องมีการเลหลังแข้งให้ทีมเพื่อพยุงการเงินของสโมสรอีกด้วย ได้แน่แมนยูมั่นใจได้ตัวอดีตผอ.ลิเวอร์พูลมาดูแลซื้อขายตลาดนักเตะ สื่อรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าจะได้ตัวไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผอ.ของลิเวอร์พูลเข้ามาทำงานด้านซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอน โดยรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับเว็บฟุตบอลชื่อดังออกมารายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมลูกหนังชื่อดังของพรีเมียร์ลีกแสดงความมั่นอกมั่นใจนะครับว่าจะได้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการสโมสรลิเวอร์พูลเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรคนใหม่อย่างแน่นอน โดยเอ็ดเวิร์ดทำงานให้กับลิเวอร์พูลยาวนานถึง 11 ปี และตัดสินใจลาออกหลังจบฤดูกาลที่แล้ว เพื่อมองหาความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับ โดยที่ผ่านมาเอ็ดเวิร์ดคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการทำให้ทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ เนื่องจากเขาเป็นคนที่มีส่วนสำคัญในการซื้อตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ เฟอร์กินฟันได อลิซองเบเกอร์ โรเบโต ฟิมิโน ฟาบินโย รวมทั้งดิโอโกโซตานะครับ ซึ่งล้วนแล้วเป็นดีลที่คุ้มค่าอย่างมาก ล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่าเอ็ดเวิร์ดกำลังจะกลายเป็นผู้อำนวยการสโมสรคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยจะเข้ามาดูแลในเรื่องการซื้อขายนักเตะให้กับทีมปีศาจแดงโดยเฉพาะ โดยคาดกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเจรจาเงื่อนไขต่างๆกับเอ็ดเวิร์ดลุล่วงไปหมดแล้ว หลังยื่นข้อเสนอไปให้ก่อนหน้านี้ และเจ้าตัวจะเข้ามารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แม้ฟอร์มโหดทั้งคู่นะครับ คาเซมิโร่และแอนโทนีสองแข้งเลือดแซมบ้า เผยปัญหาสำคัญที่ตัวเขาทั้งสองพบเจอหลังย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดี วันที่ 26 ตุลาคม แม้ฟอร์มจะโหดทั้งคู่นะครับ คาเซมิโร่และแอนโทนีสองนักเตะชาวบราซิลได้ออกมาเผยปัญหาสำคัญที่ตัวเขาทั้งสองพบเจอ ภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์นั่นคือเรื่องภาษาที่พวกเขายังไม่คุ้นชินมากนัก เป็นที่เข้าใจกันว่าคาเซมิโร่ย้ายมาจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเข้ามาสู่ชายคาโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงท้ายตลาดนักเตะด้วยค่าตัวรวมออปชั่น 70 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,000 ล้านบาทนะครับขณะที่แอนโทนีย้ายมาจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาในช่วงวันสุดท้ายด้วยค่าตัวรวมออปชั่น 86 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,700 ล้านบาท ซึ่งกาเซมิโร่เพิ่งปลดล็อกพังประตูให้กับทีมได้ในเกมที่เสมอเชลซี 1-1 ส่วนแอนโทนีทำได้ 3 ประตูจาก 3 นัดแรกเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่ออกมาพูดถึงสิ่งที่ทั้งคู่ยังต้องปรับนั่นคือ การทำความเข้าใจกับภาษา ซึ่งคาเซมิโร่ระบุว่าเขาและแอนโทนีกำลังร่ำเรียนภาษาอังกฤษในระดับพื้นฐาน เพื่อใช้ในการสื่อสารและเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆมากขึ้น และตอนนี้มันกำลังดำเนินไปในทิศทางแง่บวกพร้อมขอบคุณสโมสรที่ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีในเรื่องนี้อีกด้วย
If you're ready, let me know. Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. Let me know.